น้องจ๋า ป้ามาเห็นเห็ดอันนางรม ตอนเพิ่นเฒ่าเปื่อยแล้ว โอ้ย เหลือใจเด้ เหลือใจเด้ เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งนะ อยู่ต่ำๆ เด้อจ้ะ เฮ้ย ดู มันก็น่า น่ะ เบิ่งนะ เก็บได้บ่เนาะ เอาไปเฮ็ดเสื้อมันดีบ่ฮึพี่น้อง เอาลองเอากันนะอันนี้ เบิ่งพี่น้องดู เบิ่ง นั่น นั่น อยู่ต่ำๆ ก็มีจ้ะ ดู อี โอ้ อยู่ข้างนั่นก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง อีกอยู่ข้างหนึ่งมีเด้อจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ตาย ตาย ขอโทษหลายๆ จ้ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย อยู่ต่ำๆ เด้อค่ะนี่ อยู่ต่ำๆ พุ้นล่ะ เบิ่งเพิ่นเปื่อย เพิ่นหล่นลงไปเป็นหยังพุ้นล่ะ โอ้ย ดูพี่น้องเอ้ย อยู่ต่ำๆ หนึ่งเด้อจ้ะนี่ พู้นฟูขึ้นไปว่าสันพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ตอนสาวๆ บ่เห็นแม่จ้ะ มาเห็นตอนอันนางเฒ่าแล้ว เอา โอ้เนาะ นี่ เอาไปเฮ็ดเสื้อได้บ่นอนี่แม่ เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวเบิ่งอีก เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้โห พี่น้อง อยู่เทิงต้นบักหลายเลยเด้อจ้ะพุ้นล่ะ โอ้โห พุ้นล่ะ โอ้ พี่น้องพุ้น โอ้โห บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่ธรรมดา หลายจ้ะ แต่ว่าเฒ่าแล้ว มาเห็นตอนเฒ่า คันมันมาเห็นตอนพุ้นล่ะ อยู่เทิงพุ้นก็มีพี่น้อง โอ้ เดี๋ยววางเห็ดกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิถ่ายดีๆ ว้าว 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 มาเห็นตอนนี้เนาะ โอ้ มาเห็นตอนนั้นนี่ โอ้ย มืด โอ้ย กอบักใหญ่พี่น้อง อยู่รอบต้นแล้วเด้อจ้ะ เบิ่ง แล้ววันนี้อันนั้นเนาะ เพิ่นเฒ่าเนาะ กอบักใหญ่พี่น้อง กอบักใหญ่เลย แต่ว่าเพิ่นเฒ่า เนี่ยค่ะ อยู่ข้างนั้นก็แม่น โอ้โห พี่น้อง พุ้น อยู่เทิงตอพุ้น ไอ้อยู่เทิงหั้นหั้นวะ ทั้งเปื่อยทั้งเฒ่า ว้าว เสียดายแฮงพี่น้องเอ้ย มาเห็นตอนเฒ่า ดู ปาดปาดปาด มาเห็นตอนเฒ่าไหมจ๊ะ ก็เสียดายแท้เนาะ เดี๋ยวปีหน้า เอ้ย อีกจักเดือนมาเบิ่งใหม่ ถ้าสิเกิด เกิดบ่ อ๋อ เป็นตาหน่ายแท้ เบิ่งเด้อพี่น้อง ป้าพามาเบิ่งอิโนจิต้นนี้อีก เป็นคอนโดเลยค่ะ แล้วเขาก็ยังเกิดอยู่เรื่อยๆ เด้อค่ะ งามค่ะ เต็มต้นเลย ทั้งดอกเก่า ดอกแก่ ดอกใหม่ เพราะว่าอันที่เฒ่าแก่แล้วก็เฒ่าไป อันที่ใหม่ก็ขึ้นมา บ่คือเห็ดอันนางรมเด้อค่ะ เห็ดนางรมเนี่ยเฒ่าแล้วก็ไปเลย แต่ว่าเห็ดอิโนกินี่สิขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ขึ้นเรื่อยๆ ป้านึกว่าเขาสิตายไปแล้วนะ ก็ยังงาม ก็ยังขึ้นใหม่ฟูต้นอยู่คือเก่า ก็คล้ายๆกับว่าอันไหนเฒ่าแล้วก็อันเฒ่าแล้วก็เฒ่าไปเน่าไป แต่ว่าอันใหม่ก็ขึ้นมาค่ะ โอ้ย ป้าสะออนเพิ่นนะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเบิ่ง นี่ อันนี้เด้อค่ะ เบิ่ง เห็นบ่ อันดำๆมันก็เฒ่าไปค่ะ ดำๆก็เฒ่าไป แล้วก็อันใหม่ก็ขึ้นมาอย่างงาม แล้วก็สิพังขึ้นมา ค่ะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นก็งามหลาย โอ้ย ป้าเพิ่นมาได้งามคัก แล้วมันก็ขึ้นเรื่อยๆเลยจ้ะ นะ เห็นบ่ เสื้อเพิ่นเป็นหัว เป็นหัว เป็นจุด เป็นจุดฟูขึ้นนะคะ กอนี่ขึ้นหมดปีเด้อจ้ะพี่น้อง ขึ้นหมดปีจ้ะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ป้าสะออน ต้นเห็ดเลยนะคะป้า นี่ เบิ่งนะคะพี่น้อง นี่ นี่คือไอ้ที่เพิ่นนั่นแล้วเนาะค่ะ นี่ เนี่ย ไอ้คือที่เพิ่นตายแล้ว เน่าแล้ว กอบักใหญ่เลยค่ะ อันนี้เน่าแล้ว แต่เดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาอีก มาเบิ่งครั้งนี้ พุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ย พุ้น ไอ้ หลายค่ะ หลาย แต่อยู่เทิงพุ้นป้าก็บ่เห็น คือว่ามันอยู่เทิงอันตอเลยเนาะจ้ะ เบิ่ง เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งนะ สูงสุดเลย ป้าก็บ่ถ่ายได้เท่านี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเขาอยู่รอบต้นเลยเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เขาเจ้าอยู่รอบต้นเลย เทิงอันเก่าก็เก่าไป แห้งก็แห้งไป เฒ่าก็เฒ่าไป อันใหม่ก็แซมขึ้นมา อันแซมขึ้นมา เรียกว่าต้นนี้ทั้งต้นบ่เคยหมดเลยค่ะ แล้วอันเห็ดนางรมเด้อค่ะน่ะ เห็นบ่ นั่นเห็ดนางรม เห็ดนางรมนี่แห้งเหี่ยวโรยราไปเลย แล้วก็สิเกิดอีกพุ้นล่ะค่ะ ประมาณเดือน November December ค่ะ ก็สิเกิดอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าอันเห็ดอิโนกิเนี่ยเพิ่นสิเกิดตลอดอะค่ะ เกิดตลอดเวลาเลย แม่สะออนหายพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่งสิรู้ว่าเพิ่นเกิดตลอดเวลา ป้าเพิ่งสิรู้ว่าเพิ่นเกิดตลอดเวลาแหมพี่น้อง โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้องจ๋า เต็มต้นอยู่ ส่ำกับคอนโดล่ะค่ะ อันนี้เห็นปะ เฒ่าไปแล้ว เฒ่าเก่า เฒ่าใหม่ เฒ่าเก่าคักๆก็ดำปี๋แล้วล่ะจ้ะ เฒ่าคักๆก็ดำปี๋ มาใหม่ก็มาใหม่อีกแล้วจ้ะ พี่น้องจ๋า หลายพี่น้อง ป้าสะออนแฮงเด้ ป้าก็ถ่ายบ่เก่งค่ะ บอกแวกบอกแวกอยู่ พี่น้องมันงาม มันงาม ป้าก็สิเฮ็ด สะอาดเด้เนาะ งามคักพี่น้องเอ้ย เต็มต้นอยู่ค่ะ อันมีเชื้อเด้อค่ะ ขึ้นมาใหม่เป็นจุดๆๆๆอยู่เต็มไปหมดเลยจ้ะ นั่นน่ะ เนี่ยจั่งซี้ จักหน่อยก็แตกกอบางใหญ่ค่ะ เห็นบ่ แตกกอออก แตกกอออกเต็มต้นเลยค่ะ โอ้ย ป้าสะออน จักป้าสิเล่าว่าจั่งใดเนาะ นี่อยู่รอบๆต้นเด้อค่ะ อันนี้ป้าอยู่ข้างนอกรั้วเด้อค่ะนี่ รั้วบ้านของชาวบ้านเพิ่นน่ะจ้ะ ว่าแล้วก็ได้ เฮาเข้าไปถ่ายข้างในบ่ได้ บ่มีคนอยู่บ้าน ขออนุญาตบ่ได้ค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามหลายเด้ หลายคักหลายเด้ พุ้นอยู่เทิงยอดดอแด่เลยค่ะ โอ้ หลายคักหลายแน่พี่น้อง นี่บานเต็มที่เลยค่ะ เต็มที่เลย หลายคักหลายแน่ งามคักงามแน่จ้ะ ต้นนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะ เต็ม อันที่เป็นเชื้อเขาเป็นจุดๆเต็มต้นเลยค่ะ เฒ่าแล้วจ้ะ